มาชูปิกชู หรือเมืองสาบสูญแห่งอินคา เป็นหนึ่งในอารยธรรมโบราณของโลกที่เคยเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุด แต่กลับล่มสลายด้วยภัยร้ายจากโรคระบาด และการล่าอาณานิคมของสเปน จนเมืองแห่งนี้ก็ได้หายสาบสูญไปกว่า 3 ศตวรรษ มาชูปิกชู ตั้งอยู่บนเทือกเขาสูงในประเทศเปรู ด้วยพิกัดที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง 2,350 เมตร จึงยากที่จะเข้าถึง เพราะตั้งอยู่บนที่ราบสูงแอนดีส ลึกเข้าไปในป่าแอมะซอน มาชูปิกชูเป็นหนึ่งในสิ่งก่อสร้างของอารยธรรมอินคา ซึ่งเป็นแหล่งอารยธรรมที่ใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกาใต้ ในช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ 13 กษัตริย์ของชาวอินคาถูกยกย่องให้เป็นบุตรของพระอาทิตย์ เพราะชาวอินคาเชื่อในเรื่องของดวงอาทิตย์ว่าเป็นผู้ให้กำเนิดเผ่าพันธุ์ นับถือดวงจันทร์ ดาว และโลก หลังจากเมืองนี้ได้สาบสูญไปถึง 3 ศตวรรษ ก็ถูกค้นพบโดยนักโบราณคดีชาวอเมริกัน ไฮแรม บิงแฮม ในปีคริสตศักราช 1911 ทำให้เมืองนี้กลับมาเป็นที่รู้จักของชาวโลกอีกครั้ง อารยธรรมโบราณแห่งนี้ถูกสร้างเป็นลักษณะขั้นบันได ไล่ลงมาตามความชันของหุบเขา แต่ละชั้นสูง 3 เมตร มีจำนวนทั้งหมด 40 ชั้น ซึ่งถูกเชื่อมถึงกันด้วยบันไดกว่า 3,000 ขั้น และมีสิ่งก่อสร้างซึ่งสร้างด้วยหินกว่า 200 หลัง และเป็นสิ่งก่อสร้างที่น่าอัศจรรย์ใจบนเทือกเขาสูงแห่งนี้ค่ะ มีการนำเสนอสมมติฐานว่ามาชูปิกชูเคยถูกปกครองโดยนักบวชของลัทธิบูชาสุริยเทพ และมีการทำพิธีถวายหญิงสาวเป็นเครื่องสังเวยแก่พระเจ้าของพวกเขา อีกทั้งที่นี่ยังเป็นป้อมปราการสุดท้ายของชาวอินคาที่ต่อสู้กับชาวสเปนอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีหลายข้อสันนิษฐาน คือมาชูปิกชูน่าจะเป็นที่อาศัยของนักบวช เพื่อใช้ในการสังเกตการณ์การโคจรของดวงอาทิตย์ หรืออีกสมมุติฐานที่กล่าวว่ามาชูปิกชูอาจจะไม่ได้เป็นเมืองเลยก็ได้ ที่นี่น่าจะเป็นที่พักตากอากาศสำหรับเชื้อพระวงศ์ในช่วงฤดูแล้ง เพราะมาชูปิกชูประกอบด้วยราชวัง ซึ่งมีวิหารและคฤหาสน์ล้อมอยู่รอบๆ ซึ่งรวมไปถึงที่พักของผู้ทำงานในสถานที่นั้นๆด้วย และคาดว่าในช่วงหน้าฝน ที่นี่น่าจะมีผู้อาศัยอยู่ไม่เกิน 750 คน และเมืองแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นโดยปาชากูตี กษัตริย์แห่งอาณาจักรอินคา ในปี 1440 และน่าจะมีผู้อาศัยอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งถูกชาวสเปนยึดดินแดนในอีก 80 ปีให้หลังนั่นเองค่ะ อาณาจักรอินคาที่รุ่งเรืองมาหลายศตวรรษ ต้องมีเหตุให้ล่มสลายลงในปีคริสตศักราช 1532 เนื่องจากความอ่อนแอและความวุ่นวายของเมืองหลวงที่มีสงครามแย่งชิงบัลลังก์ อีกทั้งโรคระบาดที่เป็นภัยร้ายคุกคามไปทั้งอาณาจักร อย่างโรคฝีดาษหรือโรคไข้ทรพิษ คนผิวขาวจากตะวันตกได้นำโรคฝีดาษไปแพร่ระบาดแก่คนพื้นเมืองในอเมริกาใต้อย่างรุนแรง ชนพื้นเมืองที่ไม่มีภูมิคุ้มกันโรคเลยต้องตายเป็นจำนวนมาก จนแทบอาณาจักรล่มสลาย อีกทั้งยังมีกองทหารล่าอาณานิคมจากสเปน ได้นำกองทัพมายังเมืองกาคามากา เพื่อยึดครองดินแดน อย่างไรก็ตาม ชนพื้นเมืองก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อกับกองทัพสเปนสักเท่าไหร่ จึงทำให้กษัตริย์แห่งอาณาจักรอินคาถูกจับกุมตัวในที่สุด และแม้ว่าชาวอินคาจะสามารถหาค่าไถ่มาเป็นทองมหาศาล แต่ปิซาโรกลับไม่ยอมปล่อยตัวประกันตามสัญญา และหาข้ออ้างประหารกษัตริย์อินคาในเดือนสิงหาคม คริสตศักราช 1533 จึงถือได้ว่าเป็นการล่มสลายของอาณาจักรอินคาอย่างสมบูรณ์ค่ะ ความยิ่งใหญ่ของมาชูปิกชู ซึ่งเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญของอาณาจักรอินคา ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปีคริสตศักราช 1983 โดยยูเนสโก มาชูปิกชูได้รับคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ ทำให้มาชูปิกชูเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คนนิยมไปศึกษาประวัติศาสตร์ และกลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่สุดของเปรู และเพื่อการอนุรักษ์ ทางการจึงอนุญาตให้นักท่องเที่ยวสามารถขึ้นไปยังยอดเขามาชูปิกชูได้เพียง 800 คนต่อวันเท่านั้นค่ะ ขอขอบคุณ ภาพและสาระความรู้ดีๆ เกี่ยวกับมาชูปิกชู จาก True ID Travel นะคะ